ทุเรียนค่ะ ทุกคน สาวลาวมารีวิวพ่อบ้านปอกทุเรียนให้ดูนะคะ โอเค เอาปอกมา พ่อค้าเก่านะเนี่ย เขาบอกมาเราก็ไม่รู้เหมือนกันแหละเพราะไม่ใช่รุ่นเรา
รุ่นทุเรียนสมัยทุเรียนโลละสิบสองสิบสามบาท
นี่ฟูใหญ่มากเลยค่ะพี่น้องเหลืออยู่ฟูเดียวนี่แหละดูนะ
ฟูนี่ประมาณตกประมาณสามร้อยฟูนี่
อืม ฟูเท่าโอ้โหสำกำปั้นเนี่ยไปยักกันนี่ แมนบอแล้วแต่มือ ทำยังไงดีโอ้ไม่รู้ สำกำปั้นนี่แหละซัมมัดนี่แหละอ่ะ อ่ะทำไปปอกไป เอาใจช่วยนะ อ่ะปอกเข้าไป เดี๋ยวปอกเสร็จเรียบร้อยแล้วลูกหนึ่งเนี่ยจะได้กี่ฟูแล้วฟูมันใหญ่ขนาดไหนไปดูกันนะทุกคน รอลุ้นกันอู้เล็บงามเลยเรานะเล็บพ่อบาน เล็บทำสวนจ้ะพี่น้องเป็นยังไง ซูมเข้าไป
โอ้โหโอ้โหแทมแท
โอ้โห
ม
ฟูเบิ่มเทิมเลย
เชื่องไว้ปะ
เท่ากำปั้นนี่แหละพี่น้อง
เชื่องให้ลุงเป้ให้พูนี่
ไม่คนกินเบาหวานไอ้คนเป็นเบาหวานกินไม่ได้
ได้แล้วก็ยังได้กินให้เรากินแน่ปูน้อยนะ
อ่าไปไปไปช่างเถอะไป ไม่เขาจัดการเองแหละ ใหญ่เบิ่มเทิมเลยค่ะพี่น้องทุกคนโอ้โห ไม่เคยเห็นฟูใหญ่ขนาดเนี้ยทุกคน
อยากได้ครับ
โอ้โหฟูใหญ่มากเลยอะขนาดมือสาวลาวใหญ่มากแล้วนะเอาเท่าแขนแล้วนะ โอเค โอ้โห เท่าอะไรอ่ะเออเท่ากำปั้นเลยใหญ่มากมายกับไอ้ของโอ้โห ไอ้ทายเอาแบบมุมใหญ่ๆ ได้จริงจริงๆไม่ได้หลอกทุกคนนะคะเนี่ยเดี๋ยวยกขึ้นมา ยกกล้องขึ้นมาใหญ่จริงนะ สวยด้วยอ่ะโอ้โหไม่มีที่ติเลย
ยังบอกแล้วพ่อค้าเก่า
พ่อบ้านเนี่ยผ้าสวยมากเลย
นี่แหละเต็ก
ไม่มีรอยที่แบบ เป็นแผลเลยจ้ะพี่น้อง
เป็นยัง เสิร์ฟแล้วเนี่ย
แซ่บๆพี่น้องเลย ใหญ่มากเลย โอเคค่ะทุกคนสบายดีค่ะ